สวัสดีครับผัดอันออนทัวร์ วันนี้เราจะมาทำนึ่งไก่บ้านนะครับผมได้ไก่มาตัวหนึ่งครับผมเราก็จะไปทำ ไก่นึ่งครับสมุนไพรครับผม แล้วก็ใส่สมุนไพรเข้าไป อันนี้เราก็จะไปนึ่งครับผมเดี๋ยวรสชาติจะออกมาเป็นยังไงก็คอย ติดตามชมดูครับผมไก่บ้าน กุ๊กกุ๊กครับผม โอ้ข้าว ครับ มีนักแก่อยู่ พอได้ อ่า นี่ครับ เราก็จะมา ตัดตรง ส่วน หัวมันออก ขามัน ขากับหัวเราก็จะเอาไป ทอดครับผม เราก็จะเอา ข้างในมันออกครับ ก็จะเอา สมุนไพรยัดเข้าไปตรงนี้ครับผม ก็จะเอาพวกนี้มันออก ใส่ออก เราก็จะมาเตรียม ผัก สมุนไพรครับผมอันนี้เป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผม ก็พริกครับผม เราก็จะเอาไปหมักครับ แล้วก็จะ เราก็จะสับแล้วก็ไปตำครับผมซอยๆแล้วก็ไปตำโขลกมันจะได้ละเอียดครับผม มันจะได้ละเอียด ครับผม เราจะไปโขลก จากที่เราซอย ตะไคร้ใบมะกรูดเรียบร้อยผมเราก็จะมาใส่ครกกับตำ ก็จะตำใส่กระเทียมด้วยครับผม ครับผมนี่ก็เป็นกระเทียมครับผมกระเทียมเราก็จะไป ใส่ลงมานี่ครับผมตำโขลกนี่ครับผม นี่ก็จะเป็นพริกไทยเม็ดครับผมพริกไทยเม็ด อ่าโอเคเราก็จะไปโขลกรวมกันเลยครับผม นี่ครับผมเราจะโขลกรวมกัน นี่ครับผมเราก็จะมาโขลกรวมกันเลยผม นี่ครับผม หลังจากที่เรา โขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วผม เราก็จะไปหมักไก่ครับ หลังจากที่เรา มาแล้วผมเราก็จะเอาเครื่องมาใส่ แล้วก็มาหั่นก่อนนะผม หั่นให้มันแตกๆก่อนเวลานึ่งมันจะได้เข้าเนื้อครับผม จะได้เข้าเนื้อนิดนึงครับ เราทาเราอะไรนี่ครับ หั่นตรงที่มันคิดว่าจะมันซอกแทรกได้ครับผม เข้าเนื้อเข้าอะไรครับ กรีดอย่างเงี้ย มันจะได้เข้าเนื้อ เดี๋ยวเราก็จะเอา เอาเครื่องมาใส่นะ เครื่องมาใส่อย่างเงี้ย นี่ครับผม หลังจากนั้นเราก็จะเอาลวด หาลวดมาเย็บมันจะได้ อยู่ข้างในครับผมมันจะได้ไม่หลุดออกครับผมมันจะได้หอมๆครับผม หลังจากที่เรา หมักเสร็จเรียบร้อยแล้วผม เราก็จะเอา ซอส มัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอา เราก็จะมาซอสมา อุ้ย มัน เยอะนี่ครับผม ก็จะเอามาทาอีกทีนึงครับผมทาข้างนอกครับผมทาข้างนอก นี่ครับ มา ผมแล้วก็เกลือครับผม ทาเกลือนิดนึงครับผม ทาเกลือมันออกเค็มๆหน่อยนึง จะได้นัวๆครับผม ใส่เกลือ เกลือลงไปครับ เกลือโรยเกลือนิดนึงครับผม ดีลวดขาดครับผมเอาไหม หาลวดไหมหมักลวดขาด ดีลวดแข็งเกินครับผม พอดีลวดอ่อนไม่มีมีแต่ลวดแข็ง อ่ะ โอเค ดีลวดมันขาดโอ เค พอดีเนื้อไก่มันอ่อนนะผม นี่ครับ หมักไว้ สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะเอา ไปนึ่งครับผม นี่ก็ ใส่เลยผมพวกเครื่อง เครื่องในแล้วก็หมักไว้ เครื่องในไว้ ก็จะเอาไปทอด เราจะเอาเครื่องในไปทอดอีกทีหนึ่งครับผม เนี่ยเรารวมกัน แต่ก็จะไปตั้ง หม้อให้มันร้อนๆนะผมเราก็จะเอาไปนึ่งครับผม นี่ครับผม เราก็จะเอามา ไก่ ใส่ครับผม อืมหลังจากที่เราหมักไว้แล้ว ก็จะเอา ไปทอด เราจะไปทอด นี่ครับผม หลังจากที่เรานึ่งได้สักพักหนึ่งแล้วผมประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งครับผมมันก็จะเริ่มสุกแล้วผมเปื่อยแล้วผม เราก็จะเอามา ใส่ถาดไปทานครับผม นี่ครับผม อ่าครับผมหลังจากที่เรานึ่งเสร็จเรียบร้อยครับผมเราก็จะ เอาไปกินครับผมเอาไปทานนะผมนี่ครับโอ้โหเปื่อยมากเลยครับผมเนี่ย นี่ครับผมโอ้ยนี่ครับผม นี่ครับ โอ้ยขาวโบ๊ะเลยผม อ่ะเราจะชิมดูว่าผมว่าอร่อยไหมไหมผม อืมเอาแล้วผม ไปเราจะไปทานข้าวกันผม ร้านนนทัวร์ก็จะไม่ได้รีวิวให้ในการกินนะผมก็ ร้านนนทัวร์ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนอก็คอยติดตามชมดูวันนี้อาจารย์นนทัวร์ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ผมสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเผื่อคลิปหน้าจะมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอก็คอยติดตามชมดูครับผมวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ